ก่อนหน้านี้จอร์จินโญ่ถูกเรียกว่าเป็นลูกรักของซารี่เพราะว่าในวันที่กุนซือสิงห์อมควันเข้ามาเป็นกุนซือเชลซีก็ได้หอบหิ้วนักเตะรายนี้มาบัญชาเกมในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์ด้วยและในวันที่ซารี่ได้จากไปอนาคตของจอร์จินโญ่ก็เหมือนจะมืดมนเมื่อแฟรงค์แลมพาร์ดเข้ามาเสียบตำแหน่งแต่ทว่าเขาก็ได้ลบภาพลูกรักซารี่ออกไปจนหมดสิ้นและพิสูจน์ให้เห็นว่าฝีเท้ามีดีลงเล่นให้กับเชลซีไม่ว่าจะเป็นกุนซือของใครซึ่งจากคนที่เกือบหมดอนาคตกลายเป็นว่าตอนนี้นะครับพี่แกมีความสำคัญกับเชลซีอย่างมากถึงขั้นประกาศศักดาเป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของยุโรปจากการเป็นแชมป์ยุโรปทั้งระดับสโมสรและทีมชาติฟังดูเหมือนง่ายแต่กว่าจอร์จินโญ่จะมาถึงจุดนี้ได้บอกเลยว่ายากลำบากครับย้อนกลับไปสมัยที่จอร์จินโญ่มาอยู่กับเชลซีแรกๆเขาไม่ได้โชว์ฟอร์มให้แฟนบอลประทับใจมันสวนทางกับความหวัง50ล้านปอนด์ที่เชลซีควักจะให้นาโปลีไปเมื่อปี 2018 การแปะบอลไปแปะบอลมามีเพียงซารี่ซึ่งเป็นคุณพ่อแห่งวงการลูกหนังตะบี้ตะบันใช้งานอยู่คนเดียวโดยไม่สนใจว่านักเตะจะปรับตัวได้หรือไม่ทั้งที่เกมรับก็ไม่ได้ดีถึงขั้นเคยปรับให้กองเต้โยกไปตำแหน่งริมเส้นและก็เลือกให้จอร์จินโญ่เล่นแทนกองเต้ผลปรากฏว่าโดนด่ายับเมืองเพราะว่าณขณะนั้นนะครับเรียกได้ว่ากองเต้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยด้วยซ้ำในฐานะมิดฟิลด์ตัวรับและทำได้เพียงแค่ยิ้มรับไม่ปรีปรากได้โดยให้จอร์จินโญ่นะครับลงเล่นตำแหน่งนี้ซึ่งด้วยความดันทุรังมันก็ต้องแลกมากับผลงานอันโคตรย่ำแย่แม้ว่าซีซั่นนั้นเชลซีจะจบลงด้วยการเป็นแชมป์ยูโรปาลีกแต่อันดับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษจบด้วยการตามหลังแมนซิตี้จ่าฝูงถึง26แต้มไปเลยคราวนี้เมื่อมาถึงยุคของแฟรงค์แลมพาร์ดว่ากันว่าจอร์จินโญ่นะครับอาจจะหมดอนาคตแต่ด้วยความที่ค่าตัว50ล้านมันค้ำข้อปัญหาที่ตกอยู่กับซูเปอร์แฟรงค์ว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดีกับดาวเตะทีมชาติอิตาลีคนนี้เพราะเสียงเรียกร้องจากแฟนบอลคือต้องการให้กองเต้กลับมาประจำการในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวตัดเกมแบบที่มันควรจะเป็นซึ่งช่วงนั้นนะครับจอร์จินโญ่เคยมีข่าวว่าจะตามคุณพ่อซารี่ไปอยู่กับยูเว่แต่คำตอบสุดท้ายคือไม่เพราะจอร์จินโญ่ต้องการพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีซารี่เขาก็เล่นฟุตบอลได้แม้ว่าจะต้องมีสถานะต้องนั่งก้นด้านอยู่ก็ตามซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับในความโชคร้ายของเชลซีเพราะว่าปีนั้นเชลซีที่ไม่สามารถซื้อใครเข้ามาได้บวกกับกองเต้มีอาการบาดเจ็บรบกวนจนแทบไม่ได้ลงสนามทำให้จอร์จินโญ่ได้รับโอกาสตรงนี้ปีแรกอาจจะน่าผิดหวังดังนั้นในปีที่2นะครับแฟนบอลเองก็อยากเห็นภาพการพัฒนาของนักเตะคนนี้ว่าจะดีขึ้นหรือเหี้ยลงเพราะว่าซีซั่นแรกเต็มไปด้วยคำวิจารณ์อย่างเช่นเฮ้ยมึงเคยดูจอร์จินโญ่เล่นบอลป่ะโอ้โหแม่งจ่ายบอลดาดๆไปแปะมาแปะไปแปะมาอยู่2รอบโดยไม่มีแอสซิสต์เลยสักครั้งเดียวว่ะคุณเคยดูจอร์จินโญ่ป่ะให้พูดตรงๆเลยนะแม่งไม่มีทักษะการเล่นเกมรับไม่มีกระทั่งความเร็ววิ่งไล่ใครก็ไม่ได้ช่วยเกมรุกก็ไม่ได้จ่ายบอลดีๆก็ไม่ได้รวมๆแล้วผมจะบอกเลยว่าจอร์จินโญ่แม่งไม่มีส้นตีนอะไรเลยซึ่งหากว่าที่ผ่านมาเขาเป็นสายหัวร้อนนะครับผมชีวิตในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์คงพังพินาศไปแล้วแต่เขาใช้ความเงียบสยบความเคลื่อนไหวตั้งหน้าตั้งตาฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อปรับตัวให้เข้ากับทีมเพราะว่าแลมพาร์ดไม่ได้ drop เขาเป็นสำรองให้รับบทบาทเดิมเล่นร่วมกับดาวรุ่งนรกแตกอย่างเมสันเมาท์แทมมี่อับราฮัมซึ่งเหลือจะเชื่อว่าจอร์จินโญ่เหมือนเป็นคนละคนกับซีซั่นที่แล้วครับก่อนถึงขั้นที่ช่วงราวๆ10นัดแรกของปีพี่แกมีสถิติเข้าสกัดคู่แข่งเหนือกว่าฟาบินโญ่ตัดบอลได้มากกว่าโรดี้ของแมนซิตี้มีตัวเลขจ่ายบอลสู่แดนหน้าเยอะกว่าทุกคนยิ่งกองเต้มีอาการบาดเจ็บจอร์จินโญ่ก็ยิ่งฉายแววครับจากเกือบโดนเขี่ยทิ้งก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นรองกัปตันทีมจากแลมพาร์ดเลยด้วยซ้ำชีวิตคนเรามันพลิกผันได้เสมอโควิด -19 ณเวลาปี 2020 ทำให้จอร์จินโญ่ที่กำลังรุ่งโรจน์กับเชลซีเป็นตัวหลักแบบขาดไม่ได้ แต่ทว่าเพราะโควิดนี่แหละครับทำให้ฟุตบอลต้องหยุดความเคลื่อนไหวไปประมาณ 3-4 เดือนในช่วงปี 2020 กลับมาอีกทีจอร์จินโญ่อยู่ดีๆก็กลายเป็นส่วนเกินของทีมไปซะอย่างนั้นแทบไม่มีโอกาสได้ลงสนามเลย ว่ากันว่าจบซีซั่นนั้นนะครับจอร์จินโญ่คงระหกระเหินออกจากถิ่นเชลซีไปแบบเงียบๆแน่แต่โดยชีวิตของพี่แกนะครับผ่านมรสุมมาเยอะด่าวิจารณ์หรือถูกอดีตเอเย่นหลอกลวงก็โดนมาแล้ว ดังนั้นนะครับผมจอร์จินโญ่มีคุณแม่ที่เขารักสุดหัวใจเป็นคนให้กำลังใจ นั่นทำให้เขายังเดินหน้าสู้กับความฝันต่อไปซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นก็หล่อหลอมให้เขาแข็งแกร่งขึ้น จอร์จินโญ่อดทนสู้ต่อกับเชลซีและจากนั้นนะครับผลงานของเขาก็เปลี่ยนไปเป็นประวัติศาสตร์เมื่อโทมัสทูเคิลเข้ามารับตำแหน่งที่แฟรงค์แลมพาร์ดโดนปลดออกจากตำแหน่งจากคำครหาว่าเด็กนายโดนด่าว่านักเตะดาดบัดนี้กลายเป็นแชมป์ยุโรปผู้พาทั้งสโมสรและทีมชาติคว้าแชมป์ยุโรปมาครองซึ่งมีเขาเป็นปัจจัยสำคัญในช่วงที่ทูเคิลเข้ามาคุมทีมต่อจากแลมพาร์ดเชื่อว่าแฟนบอลไม่ได้มองถึงการคว้าแชมป์แต่ทำให้ทีมนะครับเล่นเป็นทรงมากขึ้นก็เพียงพอแล้วแต่ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่ามันยิ่งกว่าฝันจริงๆและนักเตะที่เป็นเหมือนผู้ปิดทองหลังพระคนนี้ก็คือจอร์จินโญ่สถิติการตัดบอลของจอร์จินโญ่ในศึก UCL เมื่อปี 2020 เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 2.2 ครั้งต่อเกมจากการลงเล่น 12 นัดนับว่าโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียเดนมาร์กรวมไปถึงสถิติการบล็อกลูกยิงของคู่แข่งอีกหนึ่งหน้าที่ของมิดฟิลด์ตัวตัดเกมซึ่งจอร์จินโญ่นะครับก็มีสถิติติดท็อปฟอร์มของยูฟ่าค่าเฉลี่ยการบล็อกอยู่ที่ 1.1 ครั้งต่อเกมที่สำคัญนะครับ 12 นัดตลอดทั้งปีเขาสามารถบล็อกครอสบอลจากด้านข้างได้อีก 0.3 ครั้งต่อเกมดีสุดเป็นอันดับ 2 ของโลกส่วนใครที่มองว่าจอร์จินโญ่ชอบจ่ายบอลดาดๆแปะไปเป็ดมาคงต้องคิดใหม่ซะแหละครับเพราะว่าอดีตแข้งนาโปลีคนนี้สามารถผ่านบอลเข้าเป้าได้ถึง 51.9 ครั้งต่อเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 88.5% เรียกว่าสูงมากแทบไม่พลาดเลยไหนจะเป็นฟอร์มการเล่นระหว่างเกมที่เขามีส่วนร่วมกับเชลซีเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการเก็บบอลครองบอลคอยเชื่อมเกมจากรับไปรุกถ้าบอลอยู่ที่ตีนการันตีเลยว่าเขาจะไม่เสียบอลดังนั้นก็จึงไม่แปลกนะครับที่หลังๆจากสิงห์บลูคว้าแชมป์ UCL มาครองปุ๊บจอร์จินโญ่ก็ถูกยกย่องให้เป็นตัวเต็งที่จะคว้าบัลลงดอร์มาแทนทันทีเพราะว่าฟอร์มมันโดดเด่นเตะตาเหนือกว่าใครทั้งสิ้นอย่างไรก็ตามนะครับการคว้าบัลลงดอร์อาจจะยังไกลเกินเอื้อมในความคิดของใครหลายคนเพราะมันต้องไม่ลืมว่า Ronaldo กับ Messi กลายเป็นตัวเต็งที่คว้ารางวัลมาครองอยู่จอร์จินโญ่เองก็คงไม่ได้ฝันไกลถึงขนาดนั้นเพราะหลังจากพาเชลซีผ่าน mission แชมป์ยุโรปเขาก็ต้องไปสานต่อทำภารกิจช่วยทีมชาติอิตาลีลุยศึกยูโร 2020 ภายใต้การคุมทีมของโรเบโต มันชินีและบนเวทียูโร 2020 ที่ผ่านมาอิตาลีเป็นชาติที่โชว์ฟอร์มได้น่าตื่นตาตื่นใจมากทั้งเกมรุกที่บุกแหลกเกมรับก็แข็งแกร่งปานภูผาแต่ทว่าคนที่ทำให้ทุกอย่างมันสมดุลสุดนั่นคือจอร์จินโญ่คนดีคนเดิมพูดแล้วก็จะหาว่าอวยเลยกางสถิติอันสุดติ่งกระดิ่งแมวมาให้ดูกันครับในยูโร 2020 ดูชัดๆแบบถูกลิขสิทธิ์แอโรซอฟนั้นจัดให้เฮ้ยไม่ใช่บอกว่ายูโร 2020 ที่ผ่านมานะครับผมจอร์จินโญ่เป็นนักเตะที่ตัดบอลคู่แข่งได้มากสุดถึง 25 ครั้ง มากสุดตั้งแต่ออปต้าเคยเก็บสถิติมาเมื่อปี 1980 เหนือกว่าเอ็นโกโลกองเต้ของฝรั่งเศสที่ 14 ครั้งและเดแคลนไรซ์ 12 ครั้ง เชื่อว่าทุกคนที่ได้ดูเกมนัดชิงชนะเลิศยูโร 2020 ระหว่างอิตาลีกับอังกฤษ คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าจอร์จินโญ่กินแผงกองกลางแบบเรียบวุฒลงไปช่วยเกมรับเติมขึ้นไปช่วยเกมรุกจ่ายบอลเก็บบอลสามารถทำได้ทุกอย่างเสียอย่างเดียวนะครับแค่ยิงจุดโทษไม่เข้าซึ่งหลังจบแมตช์นั้นนะครับผมจอร์จินโญ่สามารถคว้าแชมป์ได้ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโร 2020 ได้ในปีเดียวกันณวันนั้นความรู้สึกของเขาต่อบัลลงดอร์ก็ไม่มีกักอีกต่อไปด้วยการประกาศศักดาว่าไม่มีใครคว้าแชมป์เยอะกว่าเขาในปีนี้ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมจอร์จินโญ่มั่นใจถึงขนาดออกมาสัมภาษณ์ว่า
ถ้าหากจะพูดถึงเรื่องของพรสวรรค์ผมรู้ดีว่าผมไม่ได้เก่งกาจที่สุดในโลกแต่ถ้าพูดถึงเรื่องการคว้าแชมป์ผมว่าซีซั่นนี้ไม่มีใครคว้าไปมากกว่าผมแล้วนะครับซึ่งจะให้ผมเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับ Messi เนย์ม่าร์ Ronaldo ได้ยังไงนะครับพวกเขามีแนวทางการเล่นที่แตกต่างไปจากผมแต่ผมขอย้ำว่าการได้รางวัลมันขึ้นอยู่กับคนให้คะแนนครับ
ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วสิ้นปีนี้จอร์จินโญ่จะได้บัลลงดอร์มาครองหรือไม่แต่เขาก็ประกาศศักดาในการคว้าตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของยูฟ่ามาครองไปแล้วและทุกวันนี้คำวิจารณ์ที่ว่าจอร์จินโญ่มันเก่งตรงไหนมีดีอะไรบ้างนอกจากแปะบอลไปแปะบอลมาวินาทีนี้ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากแบบนั้นอีกต่อไปแม้กระทั่งคำถามที่ว่าจอร์จินโญ่แม่งเป็นเด็กเส้นหรือไม่ก็ถูกลบออกไปจนหมดสิ้นแล้วไม่ว่าสุดท้ายบัลลงดอร์จะมีชื่อจอร์จินโญ่สลักไว้หรือไม่แต่ชีวิตและผลงานของเขามันจะเป็นบทเรียนสอนให้กับทุกคนต้องสู้และพยายามไม่ว่าจะมีคำด่าถาโถมเข้ามาขนาดไหนหากเรายืนหยัดฟันฝ่าโอกาสสำเร็จมันก็มีท้องฟ้าไม่ได้มืดมนเสมอไปเพราะเมื่อฟ้าหลังฝนผ่านไปทุกอย่างจะสวยงามครับ